สวัสดีค่ะ วันนี้บิ่มก็ จะพามาดูแปลงถั่วฝักยาวที่ได้ทำการทดลอง สารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่ว นี่คือถั่ว นี่นะคะ เราจะไม่บอกยี่ห้อเนาะ <laughs> นี่ที่ที่บิ่มใช้ก็จะเป็นถั่วพันธุ์นี้นะคะ ลำน้ำชีนะคะ ก็จะเป็นถั่วแบบนี้ ที่เห็นขึ้นแบบนี้สวยๆแบบนี้เนี่ย คือเดี๋ยวต้องถามพี่นิ่มเนาะ เพราะพี่นิ่มเป็นคน แช่ พี่นิ่มวิธีการปลูกถั่วทำยังไงนะคะพี่ อ่าตั้งแต่แรก
แช่อาร์ดีสองห้าห้าหนึ่งไว้สองชั่วโมง
อ่า
สองชั่วโมง
แค่สองชั่วโมงเองเหรอคะอ๋อ
อ่าแช่สองชั่วโมง แล้วเราก็เอาออกออกมาแล้วเราก็มาทำหลุมหลุมแล้วเราก็หยอดใส่หลุม
อืมหยอดใส่หลุม
หยอดใส่หลุมพอตอนเช้ามาเราก็มาฉีด อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งบนหลังร่องทุกเช้า เพื่อปรับให้ดินมันจะได้ชุ่มอยู่ด้วย
อื
อ่า
ม
ฉีดทุกเช้า
อันนี้ อันนี้คือวันนี้เจ็ดวันวันนี้เนาะพี่ เนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือเราแช่เมล็ดถั่วด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งเพียงแค่สองชั่วโมงนะคะ แล้ว เอ่อ ที่เราหยอดลงหลุมไปเนี่ยก็ขึ้นทุกหลุมนะคะ เนี่ยเมล็ดถั่วก็ได้ใบแบบเนี้ย ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามันจะขึ้นได้เร็วขนาดนี้เนาะ บิ่ม บิ่มก็ยังคิดอยู่ว่า
อืม
เอ๊ะ ทำไมมันขึ้นเร็วจัง
เรา
ขึ้น
ยังไปทำงานเราสองของมันเขายังโทรไปถามเราขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อ เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย สามเม็ด เอ่อ หนึ่งหลุมพี่นิ่มหยอดไปกี่กี่
สามเมตร
สามเม็ดขึ้นทุกหลุมเลยนะคะ
อ่า
แทบไม่น่าเชื่อว่าเราใช้
อันนี้ก็กำลัง
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ในการ แช่เมล็ดถั่ว ซึ่งเมล็ดถั่วเป็นยังไงนะคะพี่นิ่ม เอา เอาให้ท่านผู้ชมได้ดูข้างในหน่อย ที่เราใช้ก็จะเป็นแบบนี้
เห็นมือเป็นมือแดงอ่านี่
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แช่ โดย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงสองชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ใบแบบนี้ เนี่ยก็ เนี่ยคือเจ็ดวัน แต่เราดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ทุกเช้านะคะ ทุกวันทุกเช้าเนาะพี่
ค่ะ
ครั้งเดียว
เราฉีดตั้งแต่ที่ว่ายังไม่ขึ้นเราฉีดคุมหน้าดิน
ฉีดคุมหน้าดินด้วยนะคะ
ทุกเช้าแล้วก็ขึ้นเราก็ฉีดทุกเช้าเหมือนกันค่ะ
อืม ถั่ว เขาบอกว่าเป็นการทำที่ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันจะมีแมลงมีศัตรูพืชมารบกวน แต่ทีเนี้ย เราจะทำเป็นแปลงทดลองของสารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเรานะคะ โดยที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงใดๆ โดยใช้สารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ของเราเพียงอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี้ยเราจะ เริ่มจะทำค้างให้เขาแล้วนะคะ เพราะเขาเริ่มจะโตโตแล้วค่ะ โต นี่ฝนตกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็เริ่มจะเลื้อย เลื้อยแล้วนอน มันก็จะไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะพี่นิ่ม เดี๋ยวเราถ้าถ้ามันนอนมันก็ไม่ค่อยสวยแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปก็จะให้ ช่างเชิดทำค้างถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว เดี๋ยววันที่ จะทำค้างถั่วขึงตะข่าย เดี๋ยวเราจะ มาถ่ายทำมาถ่ายทำให้ดูอีกทีนึง เพราะว่าจะได้รู้วิธีการทำค้างถั่ว มือใหม่ที่ยังไม่เคยทำเหมือนบิ๋ม หรือว่าคนอื่นๆที่ยังไม่เคยทำแบบนี้ก็ จะได้มาดูการทำค้างถั่วแบบ ที่สวนของเราที่ที่เราจะใช้ตะข่ายทำนะคะ อีก น่าจะวันไหนนะคะช่างเชิด เราจะขึ้นค้างกันวันไหน
น่าจะไวๆสักสองสามวันนี่แหละ
อืมสองสามวันก็น่า
มันเริ่มตั้ง
สองสามวันก็น่าจะขึ้นได้เพราะถั่วมันเริ่มเริ่มตั้งขึ้นแล้วค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลื้อยลงดิน เลื้อยไปกับดินมันก็จะไม่สวยใช่ไหม เดี๋ยวน่าจะสัก สองสามวัน เดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำค้างถั่วนะคะ อันนี้ก็แทบไม่น่าเชื่ออันนี้แค่เจ็ดวันเองนะคะ เขาจะขึ้นมาได้ขนาดนี้ แช่เมล็ดเพียงแค่สองชั่วโมง ด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งของเรา แปลงถั่วแปลงนี้ละค่ะ จะไม่มีสารฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้น จะใช้แค่เพียงสารเสริม อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งของเราเพียงอย่างเดียว ตากล้องเสิร์ชเลยนะคะ ใบสวยมากเลย แทบไม่น่าเชื่อ ขึ้นไวมาก เดี๋ยวคลิปนี้จบ เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเรามาทำค้างถั่ว เดี๋ยวจะ พามาติดตามใหม่นะคะ เราจะได้มาดูวิธีการทำค้างถั่วในแบบของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ